สวัสดีค่ะ แอดหวานค่ะ ก็ episode นี้ตั้งใจจะมาสั้นๆนะคะ ก็พอดีกำลังอ่านสคริปต์เรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่นหนึ่งอยู่นะคะ ที่จบไปก็มีความสุขมากเลยค่ะ สำหรับนิยายนะคะ ก็ชื่อภาษาจีนเขาว่าชิงอี้เหนียนนะคะ ก็โอ้โหสนุกนะคะ เรื่องนี้แอดคิดว่ามีคนไทยนะคะ มีหลายๆท่านเลยที่อ่านจบแล้วนะคะ เรื่องนี้ ก็ตอน คือโครงเรื่องอะโครงเรื่องของนิยายทั้งหมดอะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับของฟ่านเสียนพระเอกของเรานี่แหละค่ะ ที่เขาแบบว่าถูก เลี้ยงให้เติบโตขึ้นมาโดยฟ่านเจียนนะคะ แล้วก็ฟ่านเจียนเนี่ยเขาก็ไม่เคยบอกประวัติเลยค่ะ ไม่เคยบอกอะไรที่เป็นอดีตความเป็นมาของฟ่านเสียนให้กับฟ่านเสียนได้รับรู้นะคะ นี้ต่อมาเนี่ยฟ่านเสียนก็ได้รู้ความจริงว่าท่านพ่อที่แท้จริงของเขาก็คือจักรพรรดิของแคว้นชิงเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าจักรพรรดิชิงนะคะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยฟ่านเสียนค่ะก็เลยมีความหวังค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆก็เหมือนกับว้าเหวนะคะ เขาก็เลยมีความหวังว่าจะได้รับความรักจากพ่อนะคะ แต่ว่าฟ่านเสียนเนี่ยก็คิดไม่ถึงว่าพ่อของเขาอะค่ะจักรพรรดิชิงเนี่ยต้องการจะฆ่าเขานะคะ ก็หลังจากนั้นค่ะฟ่านเสียนเมื่อเห็นเจตนาที่แท้จริงของจักรพรรดิชิงแล้วเนี่ยฟ่านเสียนก็จึงให้ท่านอานะคะ ท่านอา อู่จูนะคะ แล้วก็ไหถังนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆนะคะในคณะน่ะก็ไปลอบสังหารค่ะ ไปลอบสังหารจักรพรรดิชิงนะคะ เพื่อแก้แค้นให้กับเย่ชิงเหมยท่านแม่ของฟ่านเสียนเองนะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะความพีค พีคในพีคของของโครงเรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องนี้ไอหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรเนี่ยจะถูกสร้างเป็นซีรีส์ทั้งหมดสามซีซั่นนะคะ ก็ตอนนี้แอดหวานก็มั่นใจว่าทุกท่านก็กำลังรอชมซีซั่นสองอยู่อย่างใจจดใจจ่อเลย แล้วก็โปรเจกต์ของการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ให้จบนะคะ ทั้งสามซีซั่นน่ะเขาวางแผนไว้ว่าจะใช้เวลาทั้งหมดห้าปีนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ซือจิ้งนะคะ ดอท คอม ก็นักแสดงมีเปลี่ยนตัวละครนะคะ ก็พวกเราจะไม่ได้เห็นเสี่ยวจ้านในบทของเยี่ยนปิงอินแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องนี้ยังไงก็น่าดูนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ